วัสดีครับผู้ชมครับนี่คือรายการ Miracle Discovery นะครับรายการที่จะนำเอาสิ่งดีๆที่เราค้นพบมันมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีและก็เพื่อความงามด้วยนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เราจะนำเสนอในวันนี้นั้นเราค้นพบสิ่งที่จะทำให้หน้าขาวใสไม่ดำไม่หมองคล้ำสำหรับหลายๆคนที่มีปัญหาตรงนี้นะครับลองถามคุณเหมาสิครับว่ามีปัญหาตรงไหนบ้าง วันนี้เป็นคําถามที่ตรงใจที่สุดเลยครับตั้งใจจะมาเรียนถามประชาชนเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยเพราะนอกจากว่าปัญหาหน้าหมองคล้ำเนี่ยไม่ใช่เป็นเพียงปัญหาของสุภาพสตรีเท่านั้นอยู่นี้สุภาพบุรุษก็เริ่มมีความรู้สึกกังวลหน้าหมองคล้ำเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะบรรยากาศสมัยนี้แสงแดดจัดแล้วก็โดยเฉพาะผมเพิ่งกลับจากต่างจังหวัดมาพอดีเจอแดดจัดๆอย่างนี้หน้าก็เลยหมองคล้ำัไม่ทราบว่าอาจารย์มีอะไรนั้นไม่ยากเลยเราเริ่มต้นด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับครับชื่อว่า live fashion cleansing cream ก็คือใช้ล้างหน้า ครับนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีส่วนผสมของซานเบอรี่เมื่อเราล้างหน้าด้วยตัวดีแล้วเนี่ยนะครับก็จะทำให้เรานั้นเนี่ยมีหน้าขาวขึ้น mm hmm. เขาบอกไว้อย่างนี้ครับ mm hmm. เขาบอกว่าซานเบอรรี่ตัวนี้นะครับจะช่วยฟื้นฟูกระบวนการเสริมสร้างผิวใหม่ให้เนียนละเอียด และมีสีผิวที่สดใสเสริมด้วยคุณสมบัติการต,ต่อต้านอนุมูลอิสระซึ่งเป็นตัวเหตุทําให้หน้าเราเหี่ยวเนี่ยนะครับ,รบแล้วก็ต่อต้านรังสี UVA และ UVB ได้ด้วยนี่คือตัวแรกครับนะครับเอาละเมื่อเราล้างหน้าแล้วก็มีส่วนผสมสารเบอรี่ที่จะทําให้เราเนี่ยไม่มีการไปกระตุ้นสีผิวอะไรต่างๆแล้วเนี่ยยังไม่พอนะเราควรจะต้องเติมอีกนิดนึงก็คือใช้ผลิตภัณฑ์ตัวที่2ครับตัวนี้เป็น Brightening Lotion ครับ บริจิติ้งโลชั่นเนี่ยเขาเขียนเอาไว้อย่างนี้ครับว่ามีส่วนผสมของ w วเบอรี่พีโอนะ,ะซึ่งเป็นสารสกัดจากธรรมชาติปรับสมดุลกระบวนการการสร้างสีผิวให้ผิวหน้านั้นมีความขาวใสยังได้ผลแล้วก็ปลอดภัยถ้าเกิดเราใช้แล้วเนี่ยนะครับไวเบอรี่พีโนั้นเนี่ยจะซึมซาบเข้าสู่ชั้นผิวหนังทําให้ผิวขาวสะอาดใสเนียนนุ่มชุ่มชื้นน่าสัมผัสนี่ล้างหน้าเสร็จแล้ว ก็ตามด้วยโลชั่นอันนี้ใช่ซ,ซึ่งเป็น brightening lotion ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า brightening นะฮะครับแล้วก็หลังจากนั้นออกแดดหรือเปล่าแน่นอนครับสมัยนี้เราหลีกเลี่ยงแดดไม่ได้ถ้าออกแดดก็ต้องอันนี้เลยครับเป็น UV protection cream ปกป้องใบหน้าเราจากรังสี UV ซึ่งมีอยู่2ชนิดก็คือ A และ B เจ้ารัารางสีที่ว่าเนี่ยมันจะเข้าไปในผิวหนังของเราแล้วไปกระตุ้นเซลล์สร้างผิวซึ่งอยู่ข้างใน ถ้าเกิดว่าเซลล์ผิวตัวนี้ขยันหลือเกินเนี่ยเราก็จะมีสีผิวที่ดําแล้วก็หมองคล้ำเจ้ารังสีที่ว่าเนี่ยพอมันเข้าไปใต้ผิวหนังของเราเนี่ยมันไปกระตุ้นเซลล์ที่สร้างเม็ดสีในที่สุดก็เลยทําให้ผิวของเราเนี่ยดำแล้วก็คล้ำเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้ตัวนี้ Live UV Protection Cream ซึ่งมี SPF 30เก็จะทําให้ปกป้องไม่ให้ไอ้เจ้ารังสีที่ว่านี่ไปกระตุน้น เซลที่จะสร้างเม็ดสีของเราคือหลังจาก cleansing แล้วนะใช้ c l e a n s i n แล้วใช้โลชั่นแล้วเนี่ยไม่ควรตกมาตายต้องไม่ลืมที่จะป้องกันไม่ให้มันคล้ำขึ้นถูกต้องครับซึ่งตรงนี้เนี่ยอยากจะให้ดูกระบวนการกันสักนิดหนึ่งนะครับว่ากระบวนการที่หน้าตาของเรามันดำมันคล้ำม,มันเกิดฝ้าเกิดอะไรเป็นยังไงลองไปดูกันสิครับ S <S เห็นแล้วใช่ไหมวันหน้าของคนเราเนี่ยถ้าเราต้องออกไปเผชิญแดดอะไรต่างๆเนี่ยมันหมองมันคล้ำได้เพราะฉะนั้นวันนี้ Miracle Discovery จ,จึงขอแนะนำไลฟ์สาชนิดครับ f l c i a l cleansing cream ทำความสะอาดใบหน้าขจัดเซลล์ที่เสื่อมออกไปถูกต้องแล้วก็ brightening lotion ครับเพื่อที่จะทำให้หน้านั morning, <S <S ้นขาวใสนะฮะแล้วก็จะต้องมี l i v e UV protection cream ป้องก,กันไม่ให้แสง UVA และ B นั้นเข้าไปกระตุ้นเซลล์สร้างเม็ดสีของเราครบวงจรข้ปงคร,งรหน้าขาวสวยใสครับนี่นะครับคือสิ่งที่ Miracle Discovery ขอแนะนำในวันนี้นะครับวันนี้เราสองคนลาก,ก่อนแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ